สรุปข่าวเที่ยงคืนแมนยูประจำวันที่ 27 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เที่ยงคืนนี้ขอเสนอเอาเรื่องไงโรม่าเสนอตัวในการชุบชีวิตของซานโชจากผีจะได้ไหม โดยงานนี้นะผมทางโรม่านะฮะหวังว่าจะใช้ประโยชน์จากความตึงเครียดที่มากขึ้นระหว่างเจดอนซานโชและก็แมนยูเพื่อจะคว้าตัวปีกเจ้าปัญหาในช่วงเดือนมกราคมนี้ ดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ถูกเอริก เทนฮากกุนซือชาวดัตช์ดรอปจากทีมในเกมพบกับทางอาร์เซนอลจากนั้นทั้งสองทีมก็ปะทะกันบนโซเชียลมีเดียและก็ให้สัมภาษณ์กล่าวโทษกันไปโทษกันมาขณะที่สิ่งต่างๆดูเหมือนว่าจะใกล้ถึงข้อยุติแล้วหลังมีการรายงานข่าวว่าซานโชถูกแมนยูเนี่ยแบนจากการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในทีมชุดใหญ่ที่สนามซ้อมโดยเทนฮากและก็เหล่านักเตะเตือนนะว่าเขาจะไม่มีทางกลับมาได้จนกว่าจะออกมากล่าวขอโทษซึ่งซานโชเองก็ปฏิเสธที่จะทำแบบนั้นด้วยเหตุนี้ทางอินโรมานิสตาจึงรายงานข่าวว่าโชเซ่ มูรินโญ่คงจะสนุกกับการมีซานโชอยู่ในทีมของเขาที่สตาดิโอนโอลิมปิโกโดยมีเส้นทางเป็นไปได้ 2-3 เส้นทางสำหรับทางซานโชในการมุ่งมั่นสู่หน้ากรุงโรมเนื่องจากเขาอาจจะย้ายแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมเพื่อตามหาฟอร์มและความมั่นใจของเขากันอีกครั้งก็เป็นได้ โดยหากสถานการณ์ยังคงแย่ไปลงไปกว่านี้การยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมร่วมกันก็เป็นไปได้ซึ่งจะทำให้เขาเป็นฟรีเอเจนต์มันถือเป็นการตกต่ำแบบไม่น่าเชื่อเมื่อพิจารณาว่าแมนยูทุ่มเงินถึง 585 ล้านยูโรเพื่อจะเซ็นสัญญาซานโชมาจากทางดอร์ทมุนด์ช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ในครั้งนี้เป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงโอซิเมนไม่จบง่ายๆนะงอนหนักเลยลบรูปชุดนาโปลีเกือบจะเกลี้ยงไอจีโดยการที่ทางวิกเตอร์โอซิเมนนะครับไม่พอใจสถานการณ์ในปัจจุบันกับทางต้นสังกัดและก็แสดงออกด้วยการลบรูปนะฮะของตนเองในชุดนาโปลีเนี่ยเกือบหมดในอินสตาแกรมในครั้งนี้ โดยทางโอซิเมนจัดการลบรูปภาพจำนวนมากในชุดแข่งขันนาโปลีออกจากบัญชีอินสตาแกรมของตนเองหลังจากมีการข่มขู่นะว่าจะดำเนินการทางกฎหมายกับทางต้นสังกัดจากการโพสต์คลิปวิดีโอใน TikTok ที่ดูเหมือนว่าเป็นการเยาะเย้ยในครั้งนี้โดยทางอินสตาแกรมของโอซิเมนเหลือเพียงแค่รูปเกมในชุดนาโปลีนอกนั้นถูกลบออกไปหมดแล้วที่เหลืออยู่ในส่วนใหญ่เป็นรูปในชุดทีมชาติไนจีเรียคาดการณ์กันว่าเป็นผลมาจากอารมณ์ที่กำลังคุกรุ่นนะฮะอย่างต่อเนื่องโดยศูนย์หน้าไนจีเรียไม่พอใจและก็มีปากเสียงกับทางเทรนเนอร์บรูดี้การาเซียช่วงท้ายเกมที่นาโปลีบุกไปเสมอโบโลญญาไป 0-0 หลังจากที่ยิงจุดโทษพลาดและก็ถูกเปลี่ยนตัวออกก่อนจะหมดเวลาไม่กี่นาทีทั้งที่ทีมของตนต้องการจะประตูชัยในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางโรเบโต คารินตาตัวแทนของโอซิเมนยืนยันนะว่าคลิปวิดีโอใน TikTok เนี่ยที่มีการลบทิ้งไปแล้วนั้น เป็นการล้อเลียนนักเตะต่อทางสาธารณะและไม่สามารถจะยอมรับได้จึงขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการคดีทางกฎหมายกับสโมสรนาโปลีเพื่อเป็นการปกป้องศูนย์หน้าไนจีเรียรายนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ดูแล้วไม่จบง่ายๆนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันอีกครับ มีคนว้าวุ่นนะแมนยูตั้งเป้าต่อสัญญาเอริค เทนฮากต่อไป โดยแมนยูเตรียมจะเปิดฉากการเจรจาต่อสัญญาใหม่ให้กับทางเอริค เทนฮากโดยมองว่ากุนซือชาวดัชเนี่ยเหมาะสมแล้วที่จะได้นั่งเก้าอี้ตัวสำคัญต่อไปแบบยาวๆแม้เจ้าตัวจะมีปัญหากับนักเตะหลายรายตั้งแต่ที่ถูกดึงตัวมาคุมทีมก็ตามที โดยงานนี้เทนฮากผละจากทางอาแจ็กซ์สโมสรในบ้านเกิดมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูและเขาเองนั้นก็สร้างผลงานพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้ตลอดจนได้ตำแหน่งรองแชมป์ FA คัพและก็ซิลโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จในช่วงซีซั่นแรกของเขากับทีมดังของพรีเมียร์ลีกสำหรับทางซีซั่นนี้แมนยูออกสตาร์ทได้อย่างน่าผิดหวังอีกทั้งสโมสรมีปัญหาภายในมากมาก่อนนะฮะก่อนที่จะกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมคาราบาวคัพรอบที่ 3 นัดเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป 3-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยจากสถานการณ์ที่เป็นไปในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดล่าสุดเมื่อวันที่27 กันยายนนี้ระบุเลยว่าผีแดงนั้นพร้อมเปิดฉากการเจรจาต่อสัญญากับทางเชนฮากนายใหญ่สัญชาติดัชจะเหลือสัญญากับทางสโมสรจนถึงมิถุนายนปี 2025 และก็มีออปชั่นต่อสัญญาได้อีกปีทั้งที่เขามีปัญหากับนักเตะหลายรายซึ่งนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งกับทางผีแดงเมื่อปี 2022 เทนฮากคนนี้ก็ผิดใจกับทางคริสเตียโน โรนัลโดจะทำให้กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสต้องย้ายออกจากทางโรงละครในความฝันและสำหรับซีซั่นนี้เขาตัดสินใจปลดแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากตำแหน่งกัปตันทีมอย่างถาวรกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวนั้นบาดหมางกับเจดอนซานโชซึ่งยังถูกพักแข้งมาจนถึงปัจจุบันนี้ขณะนั้นก็ดีสื่อเจ้าดังได้กล่าวเพิ่มเติมนะว่าบอร์ดบริหารแมนยูมองว่าเทนฮากคือคนที่เหมาะสมที่จะคุมทีมต่อไปอีกนานและกระหายต่อสัญญากับเขาดังจะเห็นได้ว่าบิ๊กของสโมสรทั้งตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมและก็ริชาร์ดอาร์โน CEO ต่างสนับสนุนการเสริมทัพให้กับเขามาโดยตลอดในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับเอาได้ยังไงกาเซมิโร่แจมอัปราบัตดูดีเลยนะตัดเกรดแข้งแมนยูพบคริสตัลพาเลซ 3-0 ในครั้งนี้สกอร์นี้ไม่ได้หามาง่ายๆโดยปีศาจแดงแมนยูแชมป์เก่าผ่านเข้าสู่รอบ 4 ในถ้วยคาราบาวคัพได้แบบไม่ยากเย็นนักหลังเปิดบ้านพิชิตทางคริสตัลพาเลซไป 3-0 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมเอริก เทนฮากแต่ละคนในแมตช์นี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเล่นกันได้ดีหลายคนเลยทีเดียวเริ่มไปที่1นะฮะองเดรโอนาน่าถือว่าเจองานค่อนข้างจะเบาแต่มีจังหวะเซฟจำๆ2หนในช่วงครึ่งหลังนะได้ไป7คะแนน ติโก้ดาบโรนช่วยเกมรุกได้ดีเพราะแทบจะไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเกมรับมีพลังในการเล่นสูงแถมเป็นคนผ่านบอลให้กับทางกาชนาโชนะกระทุ้งประตูช่วยทีมขึ้นนำไป 1-0 ในครั้งนี้กันอีกด้วยได้ไป7คะแนน ราฟาเอล วาราน กัปตันทีม คุมพื้นที่หลังบ้านได้ดีมีความนิ่งยามครองบอลนะ ได้ไป 7 คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์มีจังหวะสำคัญช่วยสกัดบอลหน้าปากประตูช่วงต้นเกม แม้มีบางจังหวะที่เล่นหลวมๆและก็ดูช้าไปบ้าง แต่ภาพรวมถือว่าโอเค ได้ไป 7 คะแนน โซฟิยาน อัฟราบัตรับบทบาทแบ็กซ้ายเซอร์ไพรส์แต่กลับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ช่วยทีมได้เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะเกมรับที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง ก่อนจะโยกมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตามที่เขาถนัดในช่วงครึ่งหลัง ได้ไป 7.5 คะแนน กาเซมิโร่เด่นสุดในแมตช์นี้ยังไม่ต้องสงสัยทำได้ดีทั้งเกมรับและก็เกมรุก โดยนอกจากจะมงทำประตู 2-0 อย่างสุดสวยแล้ว ยังวางบอลสุดแม่นยำให้กับทางมาร์ซิยานกระทุ้งประตูปิดท้ายในครั้งนี้กันอีกด้วย ได้ไป 8 คะแนน เมสันเมาส์ได้เล่นแค่ช่วงครึ่งแรกอาจจะไม่โดดเด่นอะไรมากมายนัก แต่ก็เป็นคนเปิดลูกเตะมุมให้กาเซมิโร่โขกทำประตู 2-0 ได้ไป 6.5 คะแนน ฟาคุนโด ปยิสรี ขยัน มุ่งมั่น ตั้งใจ แต่บอลจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยมีคุณภาพนะ ได้ไป 6.5 คะแนน ฮันนิบาลเมมรีช่วยทีมได้ดีพอสมควร แต่จังหวะเล่นหนักใส่คู่แข่งแบบเกินความจำเป็น ได้ไป 6.5 คะแนน อาริอันโด กานาโช มุ่งมั่น คึกคัก และก็เป็นคนยิงประตูเปิดหัวของเกม ซึ่งสำคัญเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าบางครั้งเล่นมากจังหวะไป คิดเยอะไป แต่ภาพรวมถือว่าดีมากเลยนะ ได้ไป 7.5 คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นอองโตนี่ โมสยาน จริงๆแล้วเกมค่อนข้างจะเงียบ ส่วนเกมกับเกมนั้นน้อยมาก แต่โผล่ขึ้นมากระทุ้งประตู 3-0 ได้อย่างเฉียบขาดในช่วงต้นครึ่งหลัง ได้ไป 6.5 คะแนนในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงการตัดเกรดแข้งแมนยูในช่วงหัวค่ำในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ เอาแล้วยังไงปืนเตรียมเสนอ เอ็นเคเทีย ลดค่าตัวโทนี่นะ โดยงานนี้นะอาร์เซนอลเตรียมจะสร้างโอกาสในการจะคว้าตัวอีวานโทนี่ให้จงได้ โดยด้วยการเสนอเอ็ดจี้ เอ็นเคเทียไปให้กับทางเบรนฟอร์ดได้พิจารณา โดยทางเดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลต้องการจะเสริมกองหน้าฝีเท้าดีในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดยมีทางโทนี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่อุปสรรคก็คือค่าตัวที่ทางเบรนฟอร์ดตั้งเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ และก็ยังมีเชลซีกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์พร้อมแย่งชิงกันอีกครั้งในขณะนี้ โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าอาร์เซนอลจึงพยายามจะสร้างโอกาสของตนเองให้มีมากยิ่งขึ้น โดยการเสนอ เอ็นเคเทีย อยู่ในข้อตกลงให้กับทางเบรนฟอร์ดพิจารณา ขณะเดียวกันจะเป็นการลดจำนวนเงินที่ต้องจ่ายเป็นค่าตัวของโทนี่ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ปัจจุบันโทนี่อยู่ในช่วงรับโทษแบน 8 เดือน ข้อหาละเมิดกฎการพนัน โดยเวลานี้สามารถกลับมาซ้อมกับเบรนฟอร์ดได้แล้ว ขณะที่โทษแบนจะสิ้นสุดในวันที่ 16 มกราคมปีหน้า คาดกันว่าศูนย์หน้าวัย 27 ปีรายนี้ จะตกเป็นข่าวรายวันนะฮะในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมอย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ